อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับคือคนคนนี้ครับ คฑาชินบัญชรนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวครับสามที่สุดของ จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยแน่นอนครับกับคุณคฑาชินบัญชรนะ สามที่สุดของนครพนมนะครับซึ่งวันนี้ถือว่า โชคดีอย่างมากครับที่ คฑาชินบัญชรนะครับหมอดูแล้วก็ชินแสชื่อดัง นี่แหละครับท่านนี้แหละครับที่เป็นคนริเริ่ม ในการคิด พระธาตุ ประจำวันเกิดเจ็ดพระธาตุในวันนี้ท่านก็พาคณะมา เป็นการเฉลิมฉลองปีการท่องเที่ยวนครพนมของเรา สามที่สุดคือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสวยที่สุด แล้วก็งามที่สุดครับ
มา เหลือกินเหลือใช้
อิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ
ครับท่านผู้ชมครับคุณคฑาชินบัญชรนี่คือคนที่ทำประโยชน์ให้กับคนนครพนมจริงๆครับตั้งแต่พระธาตุเจ็ดพระธาตุวันเดียวเที่ยวเจ็ดพระธาตุพวกเราคิดด้วยกันมานะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเรารู้จักกันมานานแล้วนะ
ก็ จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ขอบคุณการท่องเที่ยวประเทศไทยและที่สำคัญที่สุดขอบคุณชาวจังหวัดนครพนมทุกท่านนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามทั้งประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงเรื่องของการที่ดูแลรักษาองค์พระธาตุนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ชาวท้องถิ่นและชาวจังหวัดนครพนมเนี่ยเราก็คงไม่ได้ชมสามที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดงดงามที่สุดและสวยที่สุดที่จังหวัดนครพนมแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณชาวจังหวัด นครพนมทุกๆท่านนะครับที่ได้กรุณาอนุรักษ์ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือหัวใจของชาวพุทธที่มีอยู่ในทุกอนูของแผ่นดินของจังหวัดเพราะฉะนั้นจึงทำให้คนไทยและคนต่างชาติทั่วโลกมายืนยิ้มบนแผ่นดินแห่งความสุขจังหวัดนครพนมได้ตลอดเวลาขอบคุณที่สุดครับขอบคุณแทนทุกคน
ครับ ที่จริงแล้วคนนครพนมนะผมในนามคนนครพนมนะฮะพร้อมพันธ์
ครับ
กุลภาครับต้อง
ครับ
ขอบคุณคุณ
คาถาครับ
คฑาชินบัญชร แหมตื่นเต้นพูดไม่ออก
ครับอาจารย์พร้อมพันธ์ครับ
ที่ท่านเป็นคนที่ เรียกว่า เป็นคนที่อะไรล่ะครับแม้ผมจะพูดอย่างนี้เราเจอกันหลายครั้งเนาะ
ครับ
อย่างท่านบอกว่าพระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิด
ครับ
คนเกิดปีวอกและก็วันอาทิตย์
ครับ
และพระธาตุอื่นๆเจ็ดพระธาตุนะท่านไม่เคยไปบอกที่ไหนว่าพระธาตุที่โน่นที่นี่ที่นี่ที่นั่น
ครับ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยตั้งแต่ปี
ครับ
2545 46 47 ซึ่งผมขึ้นมากราบ
ครับ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมนะครับในสมัยนั้นคือท่านผู้อำนวยการกิติกาลิขิตวสินกุล
ใช่
ได้กรุณาพาผมขึ้นมากราบนะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการไหว้พระธาตุนะฮะก็บอกว่า เทวดารักษาองค์พระธาตุต่างๆนั้นเนี่ยมีอยู่ทั่วเพราะมีกำเนิดพระธาตุที่ไหนก็มีเทวดารักษาที่นั่นแต่แผ่นดินนครพนมเป็นแห่งเดียวที่เทวดาที่รักษาพระธาตุเนี่ยคือเทวดานพเคราะห์
โอ
ก็คือพ้ระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์
ครับผม
นะฮะแล้วก็พระราหูคือพระพุธกลางคืน
ครับผม
ในตรงนี้นี่เองเราจึงได้ไปดูว่า แล้วเป็นเทวดาประจำองค์ใด ที่อยู่องค์พระธาตุใด อย่างเช่นพระธาตุประจำวันอาทิตย์ประจำอยู่ทิศอีสานองค์พระธาตุพนมเป็นพระธาตุที่เป็นแม่ธาตุใหญ่ ที่อยู่ในแผ่นดินอีสานองค์เดียว ฉีกออกมาจากพระธาตุปีนักษัตริย์อื่นๆก็ถือว่าเป็นพระธาตุประจำวันอาทิตย์เทวดานพเคราะห์อาทิตย์รักษาอยู่ พระธาตุเรนูคือพระธาตุวันจันทร์เทวดานพเคราะห์วันจันทร์คือประจำอยู่ทิศตะวันออกก็น่าอัศจรรย์ยิ่งคือองค์พระธาตุเรนูและตัวพระโบสถหันสู่ทิศตะวันออกรวมไปถึงหลวงพ่อองค์แสน พระธาตุ วันอังคารคือพระธาตุศรีคุณประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะก็น่าอัศจรรย์ยิ่งเพราะแผ่นดินนาแกเป็นแผ่นดินที่ เต็มไปด้วยทหารกล้ามีการลุกการรบมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นร้อยกว่าปี เรียกว่าอยู่ในถิ่นของพระอังคารเทพเจ้าแห่งสงคราม วันพุธคือพระธาตุมหาชัยปลาปากเพราะพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่คำพันธ์โคสาปัญโยนั้น ท่านนั้นเนี่ย ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ท่านมีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า พระพุทธอยู่ที่ปากนะฮะนั่นก็คือ จึงเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจว่าเป็นพระธาตุประจำวันพุธมีดาวนพเคราะห์พระพุทธปกปักรักษาวันพุธกลางคืนยิ่งน่าแปลก ตอนผมไปกราบ บอกว่าพระธาตุมรุขนคร
พุทธนคร
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นพระธาตุสร้างใหม่แต่ท่านบอกว่าเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองที่เก่าแก่มากและที่สำคัญยังเป็นวัดป่าสุขสงบ เหมาะสมเนื่องจากมีเทวดาประจำวันพุธกลางคืนและปางป่าเลไล จึง เป็นพระธาตุประจำวันพุธกลางคืนพระธาตุประจำวันพฤหัสบดีน่าแปลกมากพระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่า
ครับผม
พระครูประสิทธิ์เป็นผู้สร้างแต่สิ่งสำคัญคือหันสู่ทิศตะวันตกทั้งพระอุโบสถทั้งหน้าพระธาตุซึ่งทิศตะวันตกเป็นทิศประจำของเทวดานพเคราะห์พระพฤหัสบดี
ใช่
น่าอัศจรรย์ไหมฮะ
ครับผม
อาจารย์พร้อมพันธ์
ใช่ฮะ
ส่วนวันศุกร์คือพระธาตุท่าอุเทนประจำทิศเหนืออำเภอท่าอุเทนนี่อยู่เหนือของเป็นธาตุแม่ธาตุใหญ่
อือฮึ
ที่อยู่เหนือขึ้นไปจากอำเภอธาตุพนมนะฮะแล้วอยู่ริมน้ำนะฮะสวยสูงสุดและที่สำคัญหันหน้าสู่ทิศอุดรคือทิศเหนือด้วยนะฮะและสุดท้ายคือพระธาตุนครคือพระธาตุประจำวันเสาร์พระเสาร์เนี่ยหมายถึงอำนาจบารมีซึ่งองค์พระธาตุนครอยู่ในวัดพระธาตุนครซึ่งเป็นวัดที่
ครับ
เจ้าเมืองต่างๆเนี่ยนะฮะจะมาถือน้ำพิพัฒน์สัตยากันตั้งแต่ในอดีตโบราณ
ใช่
จึงตรงกับวันเสาร์อย่างน่าอัศจรรย์ใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ น่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครพนมแล้วก็อยากให้ชาวจังหวัดนครพนมนะครับได้ดูแลรักษาองค์พระธาตุแล้วก็ ปกปักรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้พวกเรามาที่นครพนมทีไรก็มีความสุขแบบนี้ทุกๆครั้งทุกๆวันและก็ทุกๆเวลาทุกๆเทศกาลนะครับก็ขออนุญาตขอบารมีขององค์พระธาตุทุกๆพระธาตุองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยได้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขรุ่งเรืองราบรื่นรวยและร่มเย็นเป็นสุขครับ
ครับ สาธุท่านครับด้วยผมเป็นข้าโอกาสพระธาตุเป็นลูกพระธาตุก็ขออาราธนาเอาสมเด็จพ่อพญานาคทั้ง7ตนที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมที่เรายืนอยู่ในเวลานี้
ครับ
แล้วก็พระอุรังคธาตุจงมาปกปักรักษาท่านมีแต่ความสุขความเจริญหล่อๆอย่างนี้เป็นผู้มากบารมีเป็นที่พึ่งของบรรดาพี่น้องประชาชนตลอดกาลและตลอดไปนะครับขอบพระคุณมากครับ
สาธุกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาในครั้งนี้ครับจะมาจากจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาจากกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่น้อง200 คนนะครับ ซึ่งถือว่าท่านได้ ทุ่มเทสำหรับคนนครพนมจริงๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ท่านได้พูดเอาไว้เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับคนจังหวัดนครพนมนะฮะ
หน้าองค์พระธาตุ
ปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกสังโฆ ริปุริสายุ ชาลิกา นิโย อนุ เดชภะคะวัน เป็นแจ้งจตุสัจจิบัน รัวทางที่อัน รังงับและดับทุกภัยโดย เด็จพระผู้ตรัสไล
ครับในโอกาสเดียวกันครับทาง คุณ
ท่านนำนี้หน่อยครับเพราะว่านี่เป็นภาพเคลื่อนไหวครับ
คฑาชินบัญชรนะครับ ก็ได้ ถ่ายภาพกับทาง
I love นครพนมครับ
ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่าน
อย่างนี้ครับ
ประมวลมุ่งมานะฮะ แล้วคณะท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ครับบอก I love นครพนม
เชิญถอยหลังได้เลยครับ I love นครพนม I love นครพนม อย่างนี้นะ ให้แม่สวยตลอด ลืมบ้านไปเลยนะลืมบ้านไปเลยบ้านเบิร์นไม่กลับเขาโทรมานี่เธอเป็นคนนครพนมเหรอใช่ใช่ใช่ลืมไปแล้วเนี่ย
ปีวอกไปแล้วนั้น
ครับในขณะนี้ครับทางท่านประมวลมุ่งมั่นครับ
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับกำลังกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยว
เพราะปีนี้ตรงกับปีวอก
ที่เดินทางมา
และพระธาตุพนมก็เป็นพระธาตุ
กับคณะของคุณคฑาชินบัญชรนะครับ
ประจำ วันเกิดของคนที่เกิดปีวอก ซึ่งองค์พระธาตุพนมเป็นหนึ่งในสามที่สุดที่จังหวัดนครพนมได้จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์อันได้แก่ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือองค์พระธาตุพนม สวยที่สุดคือสะพานมิตรภาพ3นครพนมคำม่วน งามที่สุดก็คือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง โดยการจัดกิจกรรม3ที่สุดปีท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมให้เติบโตอย่างยั่งยืนในการจัดพิธีบูชาพระธาตุพนมเสริมบารมีคนปีวอก ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมสำคัญของจังหวัดนครพนมที่อนุรักษ์ไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นการแสดงถึงความศรัทธาที่มี ต่อองค์พระธาตุพนมอันเป็นศูนย์รวมจิตใจความเชื่อความศรัทธาทั้งชนชาวไทย ชาวลาวและชาวต่างประเทศที่นับถือพุทธศาสนาขอบคุณสื่อมวลชนอาจารย์คฑาชินบัญชรและคุณซันประชากรปิยะสกุลแก้ว ท่าน ผู้แทนนายอำเภอท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านและทุกภาคส่วนผู้จัดให้มีกิจกรรม3ที่สุดตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและหวังว่าท่านทั้งหลาย รวมถึงประชาชนชาวจังหวัดนครพนม จะช่วยกันสนับสนุนเป็นเจ้าภาพที่ดีและประชาสัมพันธ์กิจกรรม3ที่สุดปีท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมในปีนี้ให้เป็นที่ทราบอย่างแพร่หลายทั่วกัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงานพิธีสักการะบูชาพระธาตุพนมเสริมบารมีคนปีวอกณบัดนี้สวัสดีครับ
แก่ ตัวท่านและครอบครัวพร้อมทั้งคณะที่เดินทางมานะครับ
สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งหลวงเพิ่มสวัสดิ์ ให้ ท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งมั่นคง เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติอิทธิวิบูลย์มนุญผลให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการสาธุ สีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลปุ่นแปลงดีเลิศแล้วนะพาควรแก้วยกย่อมามีทางเท้าพญาเสนาและอามาตย์ ทั้งนักปราชญ์และผู้โรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพังพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการนะ บริวาร เสื่นย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สาง ทั่วละอ้างความดีร่วมกันมากระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันพิเศษบาโลเพศแห่งมงคลการสั่งสมภารพุทธะ เอาปาก แอมาความดี ความประกอบบุญญาพิธีสีดีเลกบุญญาพิเศษงามของมงคล งามวิมลสีโอภาสพุ่มผาถวายองค์พระธาตุสีของโสพล ขอมุง เดอ วัมมาเยอะควันเอ่ยสามนะสีขวนก็ให้มาม้วนเฮาเก่าสีขวนก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในคิงทั้งขวนแข่งก็ให้มาส่งแข่งอยู่ลีลาลีลาลีลาทั้งขวนขาก็ให้มาส่งขาอยู่ลีลาลีลาลีลาขวนเที่ยวกลางคืนอยู่นำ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 ดาเดือเหนือ ว่ามาอยู่โอ้โห ควันเอ้ยให้ควันเจ้านี่นามา อยู่เฮือนเสาแกนมาอยู่เป็นทะลงเพียงมาอยู่เตียงเก่าอ่านนะว่า นามาอยู่ โอ้ เด้อเด้อวังมาเยอะควันเอ้ยให้ควันทันนี่นามาอยู่เฮือนพื้นแป้นยาแฝกมุงนาให้ควันเจ้านี่นานี่นานี่นามาอยู่เฮือนพื้นแป้น ยาข้ามุงเทียเสาเฮือนเจ้าพ่อสากลากสากเฮือนเจ้า พอสั่งเขียนเส้นเฮือนเจ้าพอ สั่ง แก่ หลังใหญ่แท้ หวยโยเจ้า อยู่สบาย นั่นละนา ควันเอ๋ ยเด้อเด้อ วามมาบาดว่าน้ำล้น โอ้ ตวมดอยควันเจ้านี่ขี้เหือไม่เหี่ยว ลมพัดสีมนะเกี่ยวเกี่ยว นะเกี่ยวเกี่ยว ควันลามนะให้เต้า มา ให้เต้ามา เด้อเด้อมาแล้วก็ถึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วนะมงผู้ ปุ่นคุณดีความงามหนูอาจผูกขวัญลาดแก่ลานว่ามาเยอะ ขั้นแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญคณะเฮาทั้งหลายนี่มาก็มาเยอะหันแม่นผูกเบื้องขวาคอยขวัญคณะพี่น้องทั้งหลายที่มาเยี่ยมยามจังหวัดนครพนมนี่อยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก็ ปวมนะทอ เด้อเด้อว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนาเจ้าอย่าถอยซาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาว อย่าแน่สั่นมันแน่เจ้ามันปานงามเขาขวางมันแน่เจ้ามันปานข้างหมูตอกเทือนมันแน่เจ้ามันปานเพื่อนสั่งห้องมันแน่เจ้ามันปานปงสั่งล้อมันแน่เจ้ามันปานก้อนหินแดงแกง